มานี่เลย
นี่ เดี๋ยวจะไปไหนเราจะพาพี่ไปไหนเราโอ
ไป B2S ไงคะ
้ จะไป BTS ก็ตรงทางนี้รถไฟฟ้าเนี่ยไปนี้
โอ้ยไม่ใช่ไม่ได้จะไปขึ้นรถไฟฟ้า
อ๋อจะไปขึ้นรถไฟใต้ดิน subway ทางนี้
โอ้ยหนูไม่เอาทั้งบนดินใต้ดินอะไรแล้วค่ะ
นั่นมันลอตเตอรี่ไหม
รถไฟฟ้าก็บนดินใต้ดินค่ะหนูจะมา B2S
อ๋อ เอ้าโถเอ้ยออกเสียงไม่ชัดแล้วเนี่ย B2S พี่ก็นึกว่า BTS นะ
แล้ว B2S เนี่ยย่อมาจากอะไรคะพี่คริส
โอ้ยก็ไม่เห็นจะยาก B2S มันย่อมาจาก books ก็คือหนังสือใช่ไหม
ค่ะ
to stationery ก็คือหนังสือยันเครื่องเขียนไงเดี๋ยวได้ข่าวว่าหนังสือหนูเนี่ยพี่ก็ให้ไปตั้ง10เล่มนะที่พี่เขียนหมดทุกเล่มแล้วเนี่ยยังอ่านไม่ได้สักเล่มเลยป้ากลับบ้านไปอ่านหนังสือเก่าๆก่อน
อ่านอันใหม่ดีกว่าค่ะช่วงนี้เป็นช่วง final ค่ะ
ฮะช่วงนี้ final เหรอ final อะไรอ่ะ
Final Destination มั้งคะ
<laughs> Final Destination เราจะตายแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ Final Exam
อ๋อ Final Exam อ๋อช่วงนี้เป็นเดือนกันยายนใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
อ๋อก็คือนักศึกษามหาวิทยาลัย University Students อย่างเช่นเราก็ต้องไปสอบ Final กันนะฮะหนูก็อยากจะมาซื้อหนังสือแล้วก็อยากจะมาซื้อเครื่องเขียน
สอบ ใช่
ไปถ้างั้นก็เข้าไป อะไรทำอะไรอีกเนี่ย
หนูมาหาซื้อปากกาเมจิกอยู่นี่ไงคะ
ฮะอะไรนะ
ปากกาเมจิก I'm looking for magic pen
<laughs> Magic Pen สงสัยหนูจะดู Harry Potter เยอะไปแล้วเนี่ย Magic Pen ปากกาวิเศษนี่เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนี่หนูเห็นคำนี้ไหมเห็นคำว่า marker ป่ะชื่อเล่มเต็มเต็มเนี่ยเขาเรียกว่า magic marker แต่ปัญหามันคือบ้านเราเนี่ยดันเก็บคำว่า magic แต่ตัด marker แต่ฝรั่งเก็บ marker แต่ตัด magic เห็นหรือเปล่าแล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องได้ไงอ่ะถ้าหนูเนี่ยไปทำปากกา magic หายไปบอกฝรั่ง I'm looking for my magic pen หนูกำลังตามหาปากกาวิเศษเดี๋ยวฝรั่งเขาก็เสกคาถาใส่เลยเข้าใจไหมเขาเรียก a marker marker เข้าใจป่ะ
โอเคแต่ว่าหนูมีปากกาวิเศษอยู่หนึ่งแท่ง
นะ ปากกาวิเศษอะไรอีกเนี่ยเพิ่งสอนไปหยกๆเนี่ย
แน่มันต้องลอง
I just taught you I just taught you โอ้ยนี่นี่ก็ทิ่มตาเลยนี่หนูเอ้ยเขาให้เขียนบนกระดาษไม่ให้มาเขียนบนนี้ได้ไหม
นี่เป็น permanent เลยนะ permanent แปลว่าอะไรคะ
permanent เหรอโห permanent ก็ไม่เห็นจะยากมันก็แปลว่าปากกาเนี่ยเป็นปากกาหมึกถาวรไง <laughs> ปากกาหมึกถาวร โถโหดูดินี่วันหลังก่อนจะทำอะไรเนี่ยหัดหาความรู้ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรหน่อยไหม permanent แปลว่าถาวรแล้วมันจะมีคำว่า temporary แปลว่าชั่วคราวอันอื่นมันจะเป็นชั่วคราวนี่มัน permanent แปลว่าถาวรแล้วพี่จะออกไงเนี่ยโอ้โหฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้ยเราจะไปล้างไงเนี่ย
อ่า พี่ค
เอาไป
คริสหนูรู้แล้ว
อะไร
เดี๋ยวหนูล้างให
คดี้ เก่ายังไม่หายเลยเนี่ย
เดี๋ยวหนูล้างให้ เอา liquid ล้าง
liquid now liquid ภาษาอังกฤษก็แปลว่าของเหลว ว่าแต่ของเหลวอะไรอ่ะ
ทินเนอร์ไหมพี่
โอ้โห คนนั้นไม่ใช่กำแพง จะเอาทินเนอร์มาล้างเนี่ย บ้าหรือเปล่า
liquid ไงคะ นี่ไง
อ๋อ liquid นี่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 ไอ้พวกปากกาแบบนี้นะ คือบ้านเราชอบเรียกว่า liquid ใช่ป่ะ แต่นี่มันไม่เรียกว่า liquid เข้าใจไหมนี่ไงดูดิ เห็นไหมโตเบ้อเร่อเลยอะอยู่เต็มไปหมดเลยอะเขาเรียกว่า correction pen correction pen
ปากกาสะสมเหรอคะ
นี่ correction ไม่ใช่ collection ตัว R ไงเรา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 
อ๋อ
correction ก็คือการแก้อะไรที่ผิดไงโซถ้าเราเขียนอะไรไปผิดใช่ไหมแล้วก็ปากกาอันเนี้ยก็ไปแก้สิ่งที่เราเขียนผิดไง correction pen
อ๋อ นี่ไงงั้นที่หนูเขียนผิด
อืม
ก็แก้ให้ไงคะเอ๊ะลบนะ
ฮะ ฮะฮะฮะเดี๋ยว นี่ นี่ อันนี้สองต่อแล้วเนี่ย อันแรกยังเอาไม่ออกเลย อันใหม่มาแล้ว <laughs> ฝากไว้ก่อนนะ
เอาพี่คริสไม่เอาของสมน้ำหน้าคุณหน่อยเหรอคะ
เอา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 หาอะไรอีกเนี่ยฮะ นี่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยทำตัวอย่างจะไปเป็นสาวออฟฟิศไปได้ ไปดูอะไรเนี่ย
ก็ต้องใช้เนี่ยแฟ้มแฟ้ม
อะไรนะ
แฟ้ม
แฟ้มอะไร
นี่ไงไฟล์
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหาพี่ว่าไฟ เดี๋ยวสวยหรอก มาไฟไฟอะไร
อ๋อนี่ไงคะ นี่เนี่ย FILE ค่ะ
โอ้โห ออกเสียงจะเสียวเลย นี่ FILE ต้องสองพยางค์เดี๋ยวพูดตามพี่นะ file file เออพูดตาม
อ๋อไฟล์เอ้ย
ออกไปเอ้ย เดี๋ยวมันโดนดีหรอก นี่ ออกเสียงดีๆสิ FILE file file
File
คือมันเนี่ย มันคือไอ้แบบนี้เขาเรียกว่า file หรือบางครั้งก็จะว่า folder เพราะมาจากคำว่า fold fold แปลว่าพับใช่ไหมเนี่ย verb to fold ก็คือพับใช่ไหมนี่ไงเขาเรียกว่า folder ใช่ไหม folder folder folder
โอ้ ที่เปิ้นเอิ้นว่าฟาวละเด้อ
ห่วย มันมาเป็นจังซันเขาเรียกว่า folder จ๊ะเอ๋
โอ้
ทำอะไรอ่ะ เออ ลับลับล่อล่อฮะ What are you going to buy?
I'm going to buy a rubber.
เฮ้ย a rubber เฮ้ย จะดีเหรอ เฮ้ย นี่มันร้านเครื่องเขียนนะน้อง
ไม่ดียังไงเขาก็ใช้กันทุกคนแล้ว
เฮ้ย หนูจะซื้อจริงเหรอเนี่ย
ก็จะซื้อถุง
เฮ้ยถุงอะไรอ่ะ
ถุงยางลบค่ะ
โอ้โห พี่ก็เสียว นี่รู้ไหมจ๊ะว่าภาษาอังกฤษนะยางลบเนี่ยนะ ที่จริงมันมีอยู่สองคำ คือคนอังกฤษจะใช้คำว่า rubber ส่วนคนอเมริกาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่เนี่ยเขาจะใช้ eraser เพราะว่าภาษาอังกฤษที่อเมริกานะ rubber นะมันแปลว่าถุงยาง ถุงยางอนามัย โอ้ยพี่ก็หนูแล้วจะเสียเลย พี่ว่านะเอาให้แบบเป็นกลางนะ eraser ดีกว่าไหมสรุปจะซื้ออะไรเนี่ย
I'm going to buy a eraser.
น้องๆ อย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงสอบ final นะครับ เข้าห้องสอบทุกครั้ง ยืดอกพกถุง
ยางลบ
นั่นแหละครับ
เออแต่เขาให้ลดการใช้ถุงเพื่อลดโลกร้อนไม่ใช่เหรอ
นั่นมันถุงพลาสติก โอ้ยไปแล้ว โอ้ยนี่พี่เหนื่อยเนี่ย I'm so tired เร็วเดินไปไม่เห็นซื้ออะไรสักทีเนี่ยเร็วๆดี
โอ้ยนี่ไงคะถึงแล้วหนูมาซื้อแม็ก
จะซื้อแม็กแฮมเบอร์เกอร์ข้างล่าง
โอ้ยไม่ได้หมายถึงแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
อ๋อเลยจะซื้อแม็กเครื่องสำอาง makeup ก็นู่นเลยฝั่งนู้น
เครื่องสำอางก็ไม่เอาค่ะ
magazine นิตยสารข้างบนสิ
ไม่อ่านอะไรทั้งนั้นแล้วค่ะ
โอ้ยล้อแม็กไม่ใช่ล้อแม็กเนี่ยรถยังไม่มีขับเลยเนี่ยล้อแม็กโอ้โห
โอ้โห หนูหมายถึงแม็กเนี่ยค่ะ
โอ้โหโอ้โห แม็กอะไรเหรอโอ้โหนี่มัน
ค่ะ
stapler มันไม่ใช่แม็กอะน้องเอ้ยเขาเรียกว่า stapler
Stapler
เออเผลอเหมือนเผลอเหมือนเมื่อกี้พี่เผลอใช่ไหมหนูก็เลยมาเย็บหูพี่ไงโอ้โห
อ๋อ เลย
คนไทยเราจะชอบเรียกว่าเราเนอะมันคือ staple ไง staple มันคือไส้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นไหม staple มันคือไส้นี่ไง staple ใช่ป่ะ staple คือไส้โอ้ยสรุปซื้อไหมเนี่ย
เอานี่ค่ะแล้วก็เอาแม็กที่เป็นเครื่องสำอางด้วย
เอานี่ เครื่องสำอางด้วยนะโอ้ยเจ็บหูไม่รู้เป็นอะไร
เอาแม็กมาเย็บก็ไม่หาย <laughs>
<laughs>
เอ๊ะแล้วเดินมาตั้งนานเนี่ยพี่คริสไม่อยากได้อะไรบ้างหรอคะ
เออที่จริงแล้วนะพี่เนี่ยกำลังหาตุ๊ดตู่อยู่นะ
อุ้ย
มีเปล่าวะ
พี่ชอบตุ๊ดด้วยเหรอคะ
ว้ายตายแล้วหนูรู้ได้ไงบ้ารู้จักไหม a hole punch a hole punch I'm looking for a hole punch
โฮพันช์
ใช่
โจ หนูรู้ค่ะว่าพี่หมายถึงอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่พี่หมายถึง hole punch เอาสรุปนี่เรารู้เลยเนี่ยว่ามันคือ hole punch ก็คือเป็นเครื่องตุ๊ดตู่เจาะรูกระดาษ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วชกหน้าพี่ทำไมอ่ะ
หนูก็แค่อยากบอกคุณผู้ชมว่า punch ที่แปลว่าตุ๊ดตู่หรือที่เจาะกระดาษนี่นะคะแล้วก็ punch ที่แปลว่าชกก็ได้ด้วยเหมือนกัน
โอ้โหขอบใจมากนะที่จริงแล้วเนี่ยนะครับก็คือ a hole punch หรือ a puncher ก็คือเจ้าตุ๊ตู่เจ้านี่แหละครับ แต่น้องคนนี้น่าโดนพันสักทีนึงนะเนี่ย
เอ้ยกู
อะไร อะไร
เอาอ่ะกูเอาเลยอ่ะ
อะไรนะ
กูไงกู
กู
เอา
เฮ้ยมาพูดกูมึงกับพี่ได้ไงพี่อายุมากกว่าแล้วต้องรอบกว่านะนี่
เฮ้ยใครๆเขาก็เรียกกูพี่กู
กูอะไร
นี่ไงก
โอ้้กูนี่เขาไม่เรียกว่ากู GLUE ออกเสียงควบก็แล้ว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 นะนี่ glue
glue
เออออกเสียง glue เข้าใจป่ะเออ glue นี่ก็คือ glue stick ก็คือพวกกาวที่เป็นแท่งไงเข้าใจป่ะสรุปเอาไหม
เอากูเนี่ยเอา
เอากูเอา
กูเอา
สรุปมึงเอาใช่ไหม เอา นี่หนักจนพี่จะไปยกเวทแล้วนะเนี่ย work out for big muscles แล้วนะเนี่ยแล้วพี่อยากจะถามเนี่ยหนูเอาไปหมดเนี่ยหนูจะไปสอบหรือว่าหนูจะไปเปิดร้านเครื่องเขียน stationery แข่งกับเขาคะเนี่ย
สอบจริงๆค่ะ
ไปสอบใช้ของทุกอย่างสอบเนี่ยนะหมดเนี่ยนะจะ
ไม่ค่ะหนูว่าเอาแค่นี้ค่ะ
เฮ้ย เอาแค่ยางลบ eraser ด้วยนะ ไม่ต้องมาประชดประชัน sarcastic หรอก you don't have to be sarcastic พี่ซื้อให้หมดเลยก็ได้นะโอ้
หนูเอาแค่นี้ค่ะเพราะปกติหนูเป็นคน error บ่อยอะ
นี่เขาเรียกว่า error error ก็คือการผิดพลาดไงเข้าใจไหม
อืม
เดี๋ยวจะไปสอบเอาแค่ยางลบ
ค่ะ
แล้วหลอกให้พี่เดินรอบร้านเอาไอ้พวกนี้ทำไงอะ
ก็พี่บอกเหมือนยกเวทหนูก็ให้พี่ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายให้เอาไปคืนไปเก็บของ
ค่ะเชิญ
โอเค กลับคนเดียว
บ๊ายบาย
อ๋อบ๊ายบาย